บ้านไม้เก่าให้โชคมอสปฏิภาณถูกลอตเตอรี่รวดเดียว17ใบ สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากท่านอีกแล้วนะคะ คุณมอสปฏิภาณนะคะดารานักร้องชื่อดังนะคะได้ออกมาโพสต์ภาพถูกลอตเตอรี่หลายใบนะคะในงวด 16 ตุลาคม 2564 นะคะซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะว่างวดนี้ในปีที่แล้วคุณมอสเขาก็ถูกลอตเตอรี่ ตัวเดิมนี่นะคะมาแล้วนะคะ หลังจากได้รื้อบ้านไม้เก่าสำเร็จ แล้วก็จุดธูปไหว้ขอ คุณทวดเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็คุณมอสเขาก็เฮงจริงๆนะคะถูกลอตเตอรี่38ไปเป๊ะ17ใบเลยนะคะ โดยงวดนี้นะคะคุณมอสเขาก็ได้รับโชคอีกครั้ง ซึ่งเขาซื้อลอตเตอรี่หมายเลขลงท้ายด้วย38นะคะ ซึ่งเป็นเลขที่บ้านที่ คุณมอสปฏิภาณเขาไปซื้อบ้านไม้เก่ามาสร้างเป็นบ้าน ใหม่นะคะทำเป็นสตูดิโอตั้งชื่อว่าบ้านขจรจิตนะคะโดยคุณมอสนะคะได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ถูกในปีนี้แล้วก็ภาพลอตเตอรี่ที่เคยถูกในปีที่แล้วเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะคะ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าคนลุกกันเป็นแถบๆบ้านนี้ขลังจริงๆเดจาวูหรืออะไรนี่ ขอบพระคุณครับคุณทวดที่ให้ลูกไปต่อทุนและกระผมจะทำบุญไปให้นะขอรับ แฮชแท็กบ้านขจรจิต ซึ่งในใต้ภาพนะคะคุณมอสได้คอมเมนต์บอกว่างวดนี้ถูกลอตเตอรี่ถึง17ใบนะคะเรียกว่าดวงเฮงจริงๆนะคะนี่เลยนะคะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ปีที่แล้วก็ถูกปีนี้ก็ถูกในเดือนเดียวกันงวดเดียวกันด้วยนะคะแค่ต่างปีเท่านั้นเองนะคะเขาเรียกว่าบ้านไม้เก่าให้โชคนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ